สวัสดีครับทุกคนครับ กลับมาพบช่องอาทิตย์บอลเต็งอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็มีเกมที่น่าสนใจมาฝากทุกคนกันเช่นเคยครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยไปดูผลประกอบการของเมื่อวานสักนิดนึงครับ เมื่อวานถือว่าบาดเจ็บหนักกันเลยทีเดียวครับ ไปเจ็ดเสร็จไปห้าเข้ามาหนึ่งและยกไปหนึ่งคู่ที่ยกก็คือแม็กอาเธอร์เสมอเอเดเลดยูไนเต็ด หนึ่งหนึ่งนั่นเองครับ ส่วนห้าคู่ที่ตายโวสบวกแพ้โคโลน ศูนย์หนึ่ง เจนัวแพ้ลาซิโอ สองสาม ลองชนะเลออาฟแค่ หนึ่งศูนย์ เอสปันยอนแพ้อาราเบสคาบ้าน หนึ่งสอง แล้วก็โมไรเดนเซ่แพ้วิโตเรียกีมาไรส์ ศูนย์หนึ่ง ครับ และที่เข้ามาคู่เดียวคอรอก็คือดาร์บี้เคาน์ตี้บุกชนะบริสตอลซิตี้ ห้าศูนย์ นั่นเองครับ ยังไงวันนี้เรามาเรียนใหม่ครับ และวันนี้วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเนี่ยเราก็มีเกมที่น่าสนใจมาฝากทุกคน เจ็ด คู่เช่นเคยครับ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ห้า คู่ แล้วก็ไทยลีกบ้านเราอีก สอง คู่ครับ เราไปเริ่มคู่แรกกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนก็แล้วกันครับ หงแดงลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด คู่นี้เตะกันดึกหน่อยก็คือตีสามตามเวลาบ้านเราครับ โดยอันดับบนตารางคะแนนตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่ที่ หก ครับ แข่ง ยี่สิบสาม นัดชนะ สิบ เสมอ หก แพ้ เจ็ด นัด เก็บไป สามสิบหก คะแนน ขณะที่นิวคาสเซิลเนี่ยอยู่ที่ เก้า ครับ แข่ง ยี่สิบสาม นัดชนะ เก้า เสมอ หก แพ้ แปด นัด เก็บไป สามสิบสาม คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน สิบ ครั้งหลังสุดเนี่ยนิวคาสเซิลชนะลิเวอร์พูลแค่นัดเดียวเท่านั้นครับ ที่เหลือก็เสมอกัน หนึ่ง นัดและเป็นหงแดงเป็นฝ่ายชนะไปถึง แปด นัด นัดล่าสุดเจอกันในเกมลีกฤดูกาลนี้เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลก็บุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลได้ สามสอง ครับ ส่วนผลงานสิบนัดหลังสุดท้ายการเนี่ยลิเวอร์พูลแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นก็เกมที่บุกแพ้บอร์นมัธในเกมลีก สองสาม นั่นเองครับ ที่เหลือ เก้า นัดหงแดงเสมอ สี่ นัดชนะไป ห้า นัด นัดล่าสุดลิเวอร์พูลเพิ่งจะเปิดบ้านถล่มคาราบักสโมสรจากอาเซอร์ไบจานในฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไป หกศูนย์ ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยลิเวอร์พูลทำกำไรไป ห้า นัด ขาดทุน ห้า นัดเท่ากันครับ ฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สิบ นัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะ สี่ นัดเสมอ สาม นัดแพ้ไป สาม นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปเสมอปารีสแซงต์แชร์กแมงในศึก ยู ซี แอล มา หนึ่งหนึ่ง ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยสาลิกาดงทำกำไรไป ห้า นัด ขาดทุน ห้า นัดเช่นเดียวกันครับ ไปดูเงื่อนไขทางธุรกิจกันบ้างครับ เกมนี้ให้ลิเวอร์พูลเจ้าบ้านต่อ ศูนย์จุดห้า และน่าจะไหลขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สองจุดเจ็ดห้า และน่าจะไหลขึ้นไปที่ สาม ลูก ยังไงก็อย่าลืมเช็คราคาหน้างานอีกทีนะครับ ซึ่งถ้าสนนราคาออกมาประมาณนี้เนี่ยขออยู่ฝั่งลิเวอร์พูลดีกว่าครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากผลงานที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่านิวคาสเซิลครับ คือสาลิกาดง หก นัดหลังสุดเพิ่งชนะแค่นัดเดียวเท่านั้น ในขณะที่ลิเวอร์พูล ห้า นัดหลังยังมีชนะอยู่ สาม นัดและแพ้แค่เกมเดียวเองครับ แถมการเจอกันของคู่นี้ที่แอนฟิลด์ แปด นัดหลังสุดเนี่ย นอกจากลิเวอร์พูลจะไม่แพ้นิวคาสเซิลแล้วยังเป็นการชนะไปถึง เจ็ด นัดด้วยกันครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลได้เล่นในบ้านเนี่ยน่าจะเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจากการสอบถาม เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้ลิเวอร์พูลชนะนิวคาสเซิล สองหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะชนะเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนนิวคาสเซิลโอกาสชนะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าอยู่ลิเวอร์พูลบู๊กระจายครับผม คู่ที่สอง ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันคู่นี้เตะกันเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับ โดยอันดับบนตารางคะแนนตอนนี้ไบรตันอยู่ที่ สิบสอง ครับ แข่ง ยี่สิบสาม นัดชนะ เจ็ด เสมอ เก้า แพ้ เจ็ด นัดเก็บไป สามสิบ คะแนน ขณะที่เอเวอร์ตันอยู่ที่ สิบ ครับ แข่ง ยี่สิบสาม นัดชนะ เก้า เสมอ หก แพ้ แปด นัดเก็บไป สามสิบสาม คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน ห้า ครั้งหลังสุดเนี่ยไบรตันชนะเอเวอร์ตัน หนึ่ง นัด แต่ว่า สอง นัดหลังที่เจอกันเนี่ยเป็นเอเวอร์ตันเป็นฝ่ายชนะทั้ง สอง นัดเลยครับ นัดล่าสุดเจอกันในเกมลีกฤดูกาลนี้เนี่ยเอเวอร์ตันก็เปิดบ้านชนะไบรตันไป สองศูนย์ ครับ ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังรวมรายการเนี่ยไบรตันชนะ สอง นัดเสมอ ห้า นัดแพ้ไป สาม นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปแพ้ฟูลแลมในเกมลีกมา หนึ่ง ประตูต่อสองครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยไบรตันทำกำไรไป สี่ นัดขาดทุน หก นัดครับ ฝั่งผู้เยือนอย่างเอเวอร์ตัน สิบ นัดหลังสุดรวมรายการเนี่ยชนะ สาม นัดเสมอ สี่ นัดแพ้ไป สาม นัด นัดล่าสุดทอฟฟี่เพิ่งจะเปิดบ้านเสมอลีดส์ยูไนเต็ดในเกมลีก หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้ไบรตันต่อ ศูนย์จุดห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สองจุดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของเอเวอร์ตันอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากผลงานช่วงหลังเนี่ยดูเหมือนว่าไบรตันฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ ตามที่เรียนข้างต้นครับว่า สิบ นัดหลังสุดเนี่ยไบรตันเพิ่งชนะแค่ สอง นัดเท่านั้น นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ฟูลแลมมา หนึ่ง ประตูต่อสอง ในขณะที่เอเวอร์ตันเนี่ยพวกเขาไม่แพ้มา สี่ เกมติดแล้วครับ และถ้าไปดูผลงานการเล่นนอกบ้านช่วงหลังเนี่ยจะเห็นว่าเอเวอร์ตันผลงานใช้ได้อยู่เหมือนกันครับ โดย เจ็ด นัดหลังสุดที่ทอฟฟี่ออกไปเยือนพวกเขาแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้น สอง นัดหลังชนะรวดอีกต่างหากครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ถึงแม้ว่าเอเวอร์ตันจะบุกไปเยือนถิ่นไบรตันเนี่ยแต่เชื่อว่าพวกเขาสู้เจ้าบ้านได้ไม่น่าจะแพ้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่ามุดต่ำอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้ไบรตันชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่ไบรตันจะชนะเนี่ย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนเอเวอร์ตันโอกาสชนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินขอเห็นแย้งกับ เอ ไอ ในเรื่องของผลการแข่งขัน แต่ก็พ้องต้องกันเรื่องของสกอร์ต่ำครับ ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าไปทอฟฟี่ดีพอเสมอเผลอๆถึงชนะครับผม คู่ต่อมายุงทองลีดส์ยูไนเต็ดจะเปิดสนามเอรอนโรดรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลคู่นี้เตะกันเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับ ลีดส์ยูไนเต็ดตอนนี้อยู่ที่ สิบหก ครับ แข่ง ยี่สิบสาม นัดชนะ หก เสมอ แปด แพ้ เก้า นัดเก็บไป ยี่สิบหก คะแนน ขณะที่อาร์เซนอลยังคงนำเป็นจ่าฝูงครับ แข่ง ยี่สิบสาม นัดชนะ สิบห้า เสมอ ห้า แพ้ สาม นัดเก็บไป ห้าสิบ คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน สิบ ครั้งหลังสุดปรากฏว่าลีดส์ไม่ชนะอาร์เซนอลเลยครับ เป็นการเสมอกัน หนึ่ง นัดและปืนใหญ่เป็นฝ่ายชนะไป เก้า นัด เจ็ด นัดหลังที่เจอกันอาร์เซนอลชนะรวดเลยครับ นัดล่าสุดเจอกันในเกมลีกฤดูกาลนี้อาร์เซนอลก็เปิดบ้านถล่มลีดส์ไป ห้าศูนย์ ครับ ส่วนฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดรายการในลีดส์ยูไนเต็ดแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นก็เกมที่บุกไปแพ้นิวคาสเซิลในเกมลีก สาม ประตูต่อสี่นั่นเองครับ ที่เหลือ เก้า นัดยูงทองเสมอ หก นัดชนะไป สาม นัด นัดล่าสุดลีดส์เพิ่งจะบุกไปเสมอเอเวอร์ตันในเกมลีก หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยลีดส์ทำกำไรไป แปด นัดขาดทุนแค่นัดเดียวครับ ขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยสิบนัดหลังสุดรายการก็แพ้แค่นัดเดียวเช่นกันก็เกมที่แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมลีกคาบ้าน สองสาม นั่นเองครับ ที่เหลือ เก้า นัดปืนใหญ่เสมอ สอง นัดชนะไป เจ็ด นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะไครัตอัลมาตี้ในศึก ยู ซี แอล ไป สามสอง ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ยอาร์เซนอลทำกำไรไป สี่ นัดขาดทุน ห้า นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้อาร์เซนอลต่อหนึ่งลูกครับขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สองจุดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูง ขออยู่ฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดดีกว่าครับ โอเคแล้วว่าผลงานโดยรวมเนี่ยอาร์เซนอลอาจจะทำได้ดีกว่าลีดส์ยูไนเต็ดก็จริงครับ แต่ว่าลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยสิบนัดหลังสุดก็แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ แถมเกมในบ้าน ห้า นัดหลังเนี่ยยุงทองไม่แพ้เลยครับ ก็มีชนะเชลซี สามหนึ่ง เสมอลิเวอร์พูล สามสาม อัดพาเลซไป สี่หนึ่ง เสมอแมนยู หนึ่งหนึ่ง และเกมในบ้านนัดล่าสุดเนี่ยก็เอาชนะฟูลแลมได้ หนึ่งศูนย์ ครับ คือถึงแม้ว่าโอกาสที่ลีดส์ยูไนเต็ดจะเป็นฝ่ายชนะเนี่ยน้อยกว่าอาร์เซนอลก็จริง แต่ก็ยังเชื่อว่าพวกเขาไม่น่าจะแพ้ปืนใหญ่ขาดขนาดที่จะเกินหนึ่งลูกครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้อาร์เซนอลชนะลีดส์ยูไนเต็ด สามหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่ลีดส์เจ้าบ้านจะชนะเนี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอาร์เซนอลโอกาสชนะ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินขอแย้งกับ เอ ไอ ในเรื่องของผลการแข่งขัน แต่ก็พ้องต้องกันเรื่องของสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าเชียร์ยุงทองลองดูสักนัดมีซัดแน่นอนครับผม คู่ที่สี่หมาป่าวูฟแฮมตันจะเปิดสนามโมลินิวสเตเดียมรับการมาเยือนของบอร์นมัธโดยจะเตะกันเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับ เจ้าบ้านวูฟแฮมตันตอนนี้ยังคงจมอยู่บ๊วยของตารางครับ จากการแข่ง ยี่สิบสาม นัดชนะแค่นัดเดียวเสมอ ห้า นัดแพ้ไปถึง สิบเจ็ด นัด เก็บได้แค่ แปด แต้มเท่านั้นครับ ขณะที่บอร์นมัธอยู่ที่ สิบสาม ครับ แข่ง ยี่สิบสาม นัดชนะ เจ็ด เสมอ เก้า แพ้ เจ็ด นัดเก็บไป สามสิบ คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน ห้า ครั้งหลังสุดเนี่ยวูฟแฮมตันชนะบอร์นมัธแค่นัดเดียวเท่านั้นที่เหลือก็เสมอกัน หนึ่ง นัดและเป็นบอร์นมัธเอาชนะวูฟแฮมตันไป สาม นัด นัดล่าสุดเจอกันในเกมลีกฤดูกาลนี้เนี่ยบอร์นมัธก็เปิดบ้านเฉือนชนะวูฟแฮมตันเป็น หนึ่งศูนย์ ครับ ส่วนผลงานสิบนัดหลังสุดรายการเนี่ยวูฟแฮมตันชนะสองนัดเสมอสามนัดแพ้ไปห้านัดนัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมลีกมาศูนย์ประตูต่อสองครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยวูฟแฮมตันทำกำไรไปแปดนัดขาดทุนสองนัดเจ็ดนัดหลังเนี่ยวูฟแฮมตันทำกำไรได้ทั้งเจ็ดนัดเลยครับ ขณะที่ผู้มาเยือนอย่างบอร์นมัธสิบนัดหลังสุดรายการเนี่ยเสมอไปถึงหกนัดแพ้สองนัดและชนะสองนัดนัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลในเกมลีกไปสามประตูต่อสองครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยบอร์นมัธทำกำไรไปเจ็ดนัดขาดทุนสองนัดสี่นัดหลังก็ทำกำไรได้ทั้งสี่นัดเลยครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้บอร์นมัธต่อ ศูนย์จุดสองห้า ปอปลาตากลมครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สองจุดเจ็ดห้า และน่าจะไหลลงมาที่ สองจุดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของบอร์นมัธอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะถึงแม้ว่าช่วงหลังเนี่ยวูฟแฮมตันจะกระเตื้องขึ้นมาบ้างอะไรบ้างก็จริงแต่ว่าภาพรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรจะเป็นครับนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้มาศูนย์ประตูต่อสอง ในขณะที่บอร์นมัธเนี่ยไม่แพ้มาสี่เกมติดแล้วครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไป สามสอง ส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้เนี่ยเชื่อว่าบอร์นมัธน่าจะบุกไปเก็บสามแต้มที่บ้านของวูฟแฮมตันได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้บอร์นมัธชนะวูฟแฮมตัน สองหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่วูฟแฮมตันจะชนะเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนบอร์นมัธโอกาสชนะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปบอร์นมัธซัดชัยนอกบ้านครับผม คู่ต่อมาไปกันที่ศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กันบ้างครับสิงโตน้ำมันครามเชลซีจะเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับ อันดับบนตารางคะแนนตอนนี้เชลซีอยู่ที่ห้าครับแข่งยี่สิบสามนัดชนะสิบเสมอเจ็ดแพ้หกนัดเก็บไปสามสิบเจ็ดคะแนน ขณะที่เวสต์แฮมอยู่ที่สิบแปดหรือว่าอันดับสามจากท้ายตารางนั่นเองครับแข่งยี่สิบสามนัดชนะห้าเสมอห้าแพ้สิบสามนัดเก็บไปยี่สิบคะแนนครับ คู่นี้เจอกันห้าครั้งหลังสุดในเวสต์แฮมชนะเชลซีแค่นัดเดียวเท่านั้นสี่นัดหลังที่เจอกันเนี่ยเป็นเชลซีที่เป็นฝ่ายชนะทั้งสี่นัดครับนัดล่าสุดเจอกันในเกมลีกฤดูกาลนี้เนี่ยเชลซีก็บุกไปถล่มเวสต์แฮมถึงลอนดอนสเตเดียมมา ห้าหนึ่ง ครับ ส่วนผลงานสิบนัดหลังชมรายการเนี่ยเชลซีชนะห้านัดเสมอสองนัดแพ้ไปสามนัดแต่ว่าสี่นัดหลังสิงห์บลูชนะรวดเลยครับนัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปเฉือนชนะนาโปลีในศึก ยู ซี แอล มา สามสอง ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยเชลซีทำกำไรไปห้านัดขาดทุนห้านัดเท่ากันครับ ฝั่งผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมสิบนัดหลังสุดรายการแพ้ห้านัดเสมอสามนัดแต่ว่าสองนัดหลังชนะรวดเลยนะครับก็มีบุกไปเอาชนะสเปอร์ สองหนึ่ง และเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะซันเดอร์แลนด์ไป สามหนึ่ง ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยเวสต์แฮมทำกำไรไปสี่นัดขาดทุนหกนัดครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้เชลซีต่อ หนึ่งจุดสองห้า และน่าจะไหลลงมาที่ หนึ่ง ลูกครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สามจุดสองห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูง แต่ขออยู่ฝั่งเชลซีดีกว่าครับ โอเคแหละว่าเวสต์แฮมเนี่ยเพิ่งชนะรวดมา สอง เกมติดก็จริง แต่ว่าผลงานการเล่นนอกบ้านของขุนค้อนเนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก เก้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนเนี่ยเวสต์แฮมชนะแค่นัดเดียวเองครับ ในขณะที่เชลซีเนี่ยตามที่เรียนข้างต้นครับว่าเพิ่งชนะรวดมา สี่ เกมติดเรียกว่าความคึกกำลังมีความมั่นใจกำลังมาครับแถมเกมนี้สิงห์บลูได้เล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยเชื่อว่าน่าจะเอาชนะเวสต์แฮมได้ครับหนึ่งเม็ดน่าจะมาลุ้นเม็ดสองเพื่อทำกำไรน่าจะสบายใจกว่า ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาน่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้เชลซีชนะเวสต์แฮม สองศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่เชลซีจะชนะเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเวสต์แฮมโอกาสชนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ แต่มองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะพอให้ไปสูง ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าอยู่สิงห์บลูบูกระจายครับผม คู่ต่อมากลับมาที่ศึก บี วาย ดี ซี Lion ซิก ลีก หนึ่ง ที่บ้านเรากันครับ The Rabbit บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะเปิดสนาม ทู บี จี Stadium รับการมาเยือนของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดคู่นี้เตะกันเวลา สิบแปดนาฬิกาครับ โดยอันดับบนตารางคะแนนตอนนี้ บี จี อยู่ที่ ห้า ครับ แข่ง สิบแปด นัดชนะ เก้า เสมอ ห้า แพ้ สี่ นัดเก็บไป สามสิบสอง คะแนน ขณะที่สิงห์เชียงรายอยู่ที่ แปด ครับ แข่ง สิบแปด นัดชนะ ห้า เสมอ แปด แพ้ ห้า นัดเก็บไป ยี่สิบสาม คะแนนครับ สถิติการพบกัน ห้า ครั้งหลังสุดเนี่ยผลัดกันแพ้ชนะฝั่งละ สอง นัด แต่ว่า สอง นัดหลังที่เจอกันเนี่ยเป็นเชียงรายที่เอาชนะ บี จี ได้ทั้ง สอง นัดเลยครับนัดล่าสุดเจอกันในเกมลีกเลกแรกเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วเนี่ยเชียงรายก็เปิดบ้านชนะ บี จี เป็น หนึ่งศูนย์ ครับ ส่วนฟอร์มสิบนัดหลังสมุทรปราการเนี่ย บี จี แพ้ สอง นัดเสมอ หนึ่ง นัดชนะไป เจ็ด นัด สาม นัดหลัง บี จี ชนะรวดเลยครับนัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะไดนามิกเฮิร์บเซบูสโมสรจากฟิลิปปินส์ในฟุตบอลชิงถ้วยสโมสรอาเซียนไป สองศูนย์ ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยทัพเดอะแรบบิททำกำไรไป ห้า นัดขาดทุน สี่ นัดครับ ขณะที่เชียงรายสิบนัดหลังสุดสมุทรปราการเนี่ยชนะ สอง นัดเสมอ ห้า นัดแพ้ไป สาม นัด นัดล่าสุดเชียงรายเพิ่งจะเปิดบ้านเสมออยุธยาในเกมลีกไปแบบไร้สกอร์ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดที่ว่าเนี่ยเชียงรายทำกำไรไป สอง นัดขาดทุน หก นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้ บี จี ต่อหนึ่งลูกครับขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ สองจุดเจ็ดห้า และน่าจะไหลลงมาที่ สองจุดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูงแต่ขออยู่ฝั่ง บี จี ดีกว่าครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากผลงานโดยรวมแล้วเนี่ยต้องบอกว่า บี จี ดูดีกว่าเชียงรายครับ ตามที่เรียนข้างต้นครับว่า สาม นัดหลังเนี่ยเดอะแรบบิทเก็บชัยได้ทั้ง สาม นัด ในขณะที่เชียงรายไม่ชนะใครมา ห้า เกมติดแล้วครับ โดยเฉพาะเกมนอกบ้านนั้นล่าสุดเนี่ยบุกไปถูกบุรีรัมย์ถล่มมาถึง แปด ประตูต่อหนึ่ง ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ บี จี ได้เล่นในบ้านน่าจะเอาชนะเชียงรายได้ครับ หนึ่ง เม็ดน่าจะมาลุ้นเม็ดสองเม็ดสามเมื่อทำกำไรน่าจะสบายใจกว่า ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากผลงานโดยรวมแล้วน่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้ บี จี ชนะเชียงราย สามหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่ บี จี จะชนะเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเชียงรายโอกาสชนะแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าอยู่ บี จี ดีกว่าครับผม และเราจะปิดท้ายกันที่เกมระหว่างฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี คู่นี้เตะกันเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ เจ้าบ้านชลบุรี เอฟ ซี เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ สิบสอง ครับ แข่ง สิบแปด นัดชนะ สี่ เสมอ หก แพ้ แปด นัดเก็บไป สิบแปด คะแนน ขณะที่ท่าเรืออยู่ที่ สาม ครับ แข่ง สิบแปด นัดชนะ สิบ เสมอ สาม แพ้ ห้า นัดเก็บไป สามสิบสาม คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน ห้า ครั้งหลังสุดเป็นท่าเรือเป็นฝ่ายชนะชลบุรีทั้ง ห้า นัดเลยครับ นัดล่าสุดเจอกันในเกมลีกเลกแรกเนี่ยเป็นท่าเรือที่เปิดบ้านเอาชนะชลบุรีไป สามศูนย์ ครับ ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังสุดรายการเนี่ยชลบุรีชนะ ห้า นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ไป สี่ นัด นัดล่าสุดฉลามชลเพิ่งจะบุกไปอัดลำพูนในฟุตบอลถ้วยเมืองไทยคัพมา สามศูนย์ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยชลบุรีทำกำไรไป ห้า นัดขาดทุน สี่ นัดครับ ขณะที่ท่าเรือ สิบ นัดหลังสุดรายการชนะ เจ็ด นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ไป สอง นัด นัดล่าสุดสิงห์เจ้าท่าเพิ่งจะเปิดบ้านชนะอยุธยาในฟุตบอลถ้วยเมืองไทยคัพไป สองหนึ่ง ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ยท่าเรือทำกำไรไป หก นัดขาดทุน สาม นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้การท่าเรือ เอฟ ซี ต่อ ศูนย์จุดห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สองจุดเจ็ดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของสิงห์เจ้าท่าอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากผลงานในลีกเนี่ยถือว่าท่าเรือฟอร์มดีกว่าชลบุรีครับ คือชลบุรีในลีกแข่งมา สิบแปด นัดชนะแค่ สี่ นัดเท่านั้น คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ชนะในลีกอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เองครับ ในขณะที่ท่าเรือเกมลีกแข่งมา สิบแปด นัดชนะไปถึง สิบ นัด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ แถมการเจอกัน ห้า ครั้งหลังสุดตามที่เรียนข้างต้นครับว่าเป็นท่าเรือที่เอาชนะชลบุรีได้ทั้ง ห้า นัด ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ท่าเรือน่าจะบุกไปเก็บ สาม แต้มที่บ้านของชลบุรีได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้การท่าเรือ เอฟ ซี ชนะชลบุรี เอฟ ซี สองหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่ชลบุรีเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนท่าเรือโอกาสชนะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าไปสิงห์เจ้าท่าได้สมราเฮฮาแน่นอนครับผม และก่อนจะปิดคลิปนี้มาสรุปกันอีกสักทีว่าเมื่อกี้ให้ทีมไหนอะไรยังไงกันไปบ้างนะครับ คู่แรกให้อยู่ลิเวอร์พูลที่สกอร์สูงครับ คู่ที่สองให้ไปเอเวอร์ตันที่สกอร์ต่ำ คู่ที่สามให้อยู่ลีดส์ยูไนเต็ดที่สกอร์สูง คู่ที่สี่เนี่ยให้ไปบอร์นมัธที่สกอร์สูงครับ คู่ที่ห้าอยู่เชลซีที่สกอร์สูง คู่ที่หกให้อยู่ บี จี ที่สกอร์สูง และคู่สุดท้ายไปท่าเรือที่สกอร์สูงอีกคู่หนึ่งครับผม และขอฝากขอย้ำอีกสักครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเนี่ยเป็นเพียงการเอาข้อมูลและสถิติต่างๆมาพิจารณาเพื่อหาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้น ซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆรับชมรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่ไหนตรงใจก็จัดขัดใจก็สวนตามอัธยาศัยได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ